เลขไมล์แค่30,000นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับสีฟ้าสดใสแบบนี้นะคะได้เป็น Toyota Yaris 1.2 Sport นะคะ รถปี 2021 ด้านในได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ ออปชั่นเขาจัดเต็มมากๆเลยนะคันนี้นะคะรถโครงสร้างเดิมนะรถโครงสร้างเดิม สีเดิมนะคะไม่มีทำสีมาแน่นอน วันนี้นะคะเราจะพาไปดูหัวน็อตพาดูโครงสร้างกัน ใครสนใจนะคะพร้อมแล้วไปดูกันที่คลิปยาวได้เลยค่ะ มาค่ะพี่ๆจ๋าสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับแนนที่บริษัทเพชรยนต์นะคะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะบริษัทเรานะคะ เปิดทำการถึง3สาขานะคะพี่ๆจ๋าใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูรถกันได้นะซื้อรถขายรถเทิร์นรถนะคะพี่ๆจ๋าใครที่อยากได้รถใหม่นะคะแล้วมีรถเก่านะอยากจะนำมาเทิร์นก็สามารถเอาเข้ามาได้นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับคันนี้นะคะ วันนี้นะเนี่ยจะพาไปชมคันนี้นะคะ สีฟ้าสดใสเลยพี่ๆจ๋าคันนี้เป็น Toyota Yaris Hatchback 5 ประตูนะ คันนี้นะได้เป็น Yaris 1.2 Sport นะปี 2021 แล้วบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะคะพี่ๆจ๋า ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะพี่ๆมาค่ะเดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้านะคะได้เป็นกระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นสีดำเงานะคะพี่ๆจ๋าตัดคิ้วด้วยโครเมียมนะคะ แล้วบอกเลยว่าไฟหน้าเนี่ยได้ full option เลยนะคะ ได้เป็น LED นะคะ มี daytime running light ด้วยพี่ๆจ๋าโคมไฟสวยๆแบบนี้เลยนะใสๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าเหลี่ยมสันฝากระโปรงไม่มีบุบลับยิ้มนะคะ แล้วก็เหลี่ยมข้างตัวรถเนี่ยเรียบตรงยาวแบบนี้เลยพี่ๆจ๋าไม่มีบุบลักยิ้มเช่นกันนะแก้มกันชนแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลย สีฟ้าสดใสพี่ๆจ๋าใครที่สนใจและหาอยู่นะ บอกเลยว่าต้องรีบจองนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยนานๆสีนี้เข้ามาทีนะมาดูกันต่อที่ยางนะคะ ได้เป็นล้อยางดันลอปนะคันนี้ได้ขนาดนะคะ185/60 ขอบ 15 นะสำหรับคันนี้ได้เป็นยางปี 2021 นะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาพี่ๆจ๋าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไปดูที่ตัวโช้คนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มพี่ๆสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าแต้มเดิมจุดโรงงานยังอยู่นะสำหรับคันนี้นะคะคันนี้ กระจกนะคะได้เป็นคนละสีกับตัวรถนะ กระจกมองข้างนะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนะสำหรับคันนี้มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ กระจกนะคะเป็น ของแท้ของเดิมของโตโยต้าแล้วก็มีคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วเนี่ยคันนี้นะ นี่ ไปดูต่อกันที่ด้านในนะคะพี่ๆจ๋าด้านในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ สวยๆตึงๆ เบาะไม่มีขาดได้ไม่มีหลุดนะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะได้ แผ่นเพจนะ ของยาริสนะคะนี่ยังอยู่นะ ตัวนี้ ได้แผ่นรองยางมาให้แล้วครบๆเลยนะสำหรับคันนี้นะ ตัวฝาประตูนะคะ ฝาประตูตัวนี้ก็เป็น โครเมียมนะพี่ๆแต่ว่ามันจะออกเป็นสีเทานะคะแล้วก็ตัวนี้หนังนะคะเป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีน้ำเงินนะแล้วก็ตัวฐานนี้เป็นสีดำเงานะมีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้แล้วนะ ไปดูที่ลิ้นชักกันนิดนึงนะคะ คันนี้คู่มือนะคะอยู่ครบๆนะคะ คันนี้คู่มืออยู่ครบๆเลยภาษีพรบต่อให้เราเรียบร้อยนะคะพี่ๆจ๋าไม่ต้องไปตามหาที่ขนส่งนะคะแล้วก็ ไม่ต้องไปแบบว่า เสียค่าบริการที่ตลอนะสำหรับคันนี้นะ ไปดูโครงสร้างรถกันนิดนึงนะโครงสร้างรถเม็ดอาร์ค กลมแบนเรียบเรียงสวยแบบนี้เลยนะคะสวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะรับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากรอไม้แน่นอนนะสำหรับหัวน็อตนะคะไม่มีขยับเขยื้อนไม่มีถอดรอยขันประแจใดๆทั้งสิ้นนะคะตัวนี้เป็นหัวน็อตที่เสาบีนะคะแล้วก็เพนเพจนะนี่แน่นอนเลยของ Toyota นะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ๆจ๋าแล้วบอกเลยว่าสีฟ้าสดใสมากๆนะคะหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะ ไปดูกันต่อนะคะในห้องโดยสารนะในห้องโดยสารตัวนี้ พับเบาะให้เห็นแบบสองมุมนะถ้าพับเบาะก็จะเรียบๆแบบนี้นะคะวางของได้เยอะเลย แล้วก็หากเอาเบาะขึ้น ก็สามารถนั่งได้กว้างขวางแบบนี้ไม่ว่าพี่ๆนะจะเดินทางใกล้ๆนะคะเดินทางกรุงเทพต่างจังหวัดสะดวกสบายมากๆนะสำหรับท่านใดที่อยากไว้ของเยอะก็พับเบาะลงมาหรือว่าสำหรับท่านใดที่บรรทุกคนนะก็เอาเบาะขึ้นมานั่งโอ้โหสะดวกสบายพี่ๆจ๋าไม่ต้องแบบว่าตามหารถ7ที่นั่งเลยคันนี้5ที่นั่งแต่5ประตูนะคะเขาก็สามารถทำได้เหมือน7ที่นั่งนะคะพี่ๆจ๋านี่เดี๋ยวนี้นวัตกรรมใหม่เนาะเขาก็ออกรถมาที่แบบว่า ตอบโจทย์ต่อความต้องการของลูกค้านั่นเองนะคะพี่ๆจ๋ากระเป๋าเก็บเอกสารมีให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะนี่ แล้วก็ยางนะบอกเลยว่ามีให้แบบครบๆทำความสะอาดให้เราเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไปดูหัวน็อตที่ซอกในเสาบีนี่ไม่มีขยับไม่มีถอดเช่นกันโครงสร้างเดิมๆพี่ๆจ๋าหาได้ที่นี่มีบริการตรวจรถฟรี274รายการนะ คันนี้นะตัวด้านหลังเนี่ยแนนเคยพูดในคลิปหนึ่งว่าตัวหลัง ตัวนี้นะถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาจะเป็นหนังแต่ตัวเนี้ยเขาเป็นพลาสติกแต่ด้านหน้าเขาจะเป็นหนังนะคะตัวนี้จะเป็นพลาสติก นี่แต่เขาก็สวยนะพี่ๆจ๋ามันก็ไม่แพ้กันหรอกมันก็สวยเอาง่ายๆพลาสติกเขาก็ไม่ได้ขาดเหมือนหนังเนาะ ไม่ได้ขาดง่ายเหมือนตัวที่เป็นหนังด้านหน้านะคะ อ่ะมีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้ด้วยนี่สะดวกสบายไปอีกนะสำหรับคันนี้นะ ติดสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันยางดันลอปนะสวยๆเดิมๆแบบนี้ดอกยางร่องลึกเลยนะ คันนี้นะ ปี 2021 นะคะพี่ๆจ๋าแต่ดอกยางร่องลึกมากๆนะคะโช้คด้านในนะก็ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มแบบนี้นะคันนี้เป็นยางคู่ตัวนะเดิมๆทั้งคันนะคะไม่ได้ผ่านการแบบว่ามีแต่งเครื่องอะไรเลยนะคะพี่ๆจ๋าคันนี้เดิมๆทั้งคันได้ไปใช้งานได้ต่อยาวๆเลยนะคะ ไปดูกันต่อที่ด้านท้ายนะคะด้านท้ายมีสปอยเลอร์ด้านท้ายให้เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้2จุดนะแล้วก็สเกิร์ตรอบคันเลยพี่ๆจ๋าตัวรับสัญญาณเป็นครีบฉลามนั่นเองนะ คันนี้นะได้กล้องหน้ากล้องหลังเลยพี่ๆจ๋า อ่ะ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูนะคะตัวโช้คนะคะที่ฝากระโปรงด้านท้ายนี่ไม่มีน้ำมันนะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะพี่ๆจ๋าหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดเช่นกันนะคะหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะใครได้คันนี้ไปคุ้มค่ามากๆนะร่องรางน้ำเม็ดอาร์คต่างๆนะอยู่ครบแน่นอนนะสำหรับคันนี้ด้านหลังกว้างขวางเลยนะคะพี่ๆจ๋าใส่สัมภาระได้เยอะเลย นะไม่ว่าจะสัมภาระหรือว่าจะวางของสะดวกสบายมากๆนะคะคันนี้เครื่องมือแม่แรงอยู่แบบครบๆนะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็แผ่นเพจนี่ สีเดิมๆนะคะพี่ๆจ๋า ไม่มีการเปลี่ยนแปลงด้านเครื่องหรืออะไรใดๆเลยคันนี้เดิมๆทั้งคันจริงๆพี่ๆจ๋านะใครได้ไปคุ้มค่ามากๆนะ คันนี้เดี๋ยวเราไปดูราคากันที่ช่วง อีกสักนิดนึงแล้วกันนะพี่ๆเดี๋ยวแนนขอดูรายละเอียดข้างในก่อนนะได้เป็นเบาะหนังทั้งคันสีดำเดินด้ายสีน้ำเงินแบบนี้เลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มันสวยจริงๆพี่ๆนี่กดให้ดูเลย นี่คืนตัวนี่ ไม่มีเบาะไม่มียุบเลยนะพี่ๆจ๋านี่ ของเขาเดิมๆทั้งคันจริงๆนะคะสวยงามมากๆใครสนใจคันนี้นะคะรีบติดต่อหาแนนได้เลย 0929714647 นะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องกันดีกว่านะคะ คันนี้นะคะได้เป็น รีโมท ไม่ใช่รีโมทเนาะ คันนี้มันจะเป็น กุญแจแบบนี้ แต่ก็เปิด ล็อกได้นะคะ ล็อกแล้วก็คลายล็อกได้นะคะเป็น นี่ติดละ อ่ะโอเค นะคะคันนี้นะคะหน้าจอนะเขาก็ หน้าจอแสดงผลเนี่ยเขาก็มีมาให้นะคะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะหน้าจอนะคะมีนาฬิกาบอกนะคะ อุณหภูมินะคะ ของแอร์นะอุณหภูมิแล้วก็เป็นเกียร์สถานะเกียร์นะคะแล้วก็เลขไมล์นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 32,000 โลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยนะคะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะนี่ ปรับเพิ่มระดับเสียงได้นะคะมีโหมดรับสายวางสายให้เลยนะสำหรับคันนี้แล้วก็ตัวด้านข้างตัวนี้ก็เอาไว้ปรับเปลี่ยนเพลงนะคะแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาจะหุ้มด้วยหนังนะคะแล้วก็เดินด้ายสีน้ำเงินเหมือนกับเบาะเลยพี่ๆจ๋าตัดกันสวยงามมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้นะคะระบบความปลอดภัย กันลื่นกันถลายออกนอกเลนนะคะมีมาให้แล้วนะแล้วก็ส่วนถุงลมนิรภัยมีให้ถึง7ลูกนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้เลยนะคะแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะแล้วก็ส่วนกระจกเป็นไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนั่นเองนะคะมาพร้อมหน้าจอนะคะที่หน้าจอเนี่ย 6.7 นิ้วนะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ คันนี้หน้าจอทัชสกรีน 6.7 นิ้วนะคะสามารถแบบว่าเชื่อม Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะแอร์นะเป็นแอร์ออโต้นะคะสามารถปรับ แต่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะพี่ๆอยากได้แบบเย็นขนาดไหนก็สามารถปรับได้เลยนะ แล้วตัวนี้นะคะแอร์เย็นปกติเลยนะสำหรับใครที่ซื้อกับแนนวันนี้นะคะแถมฟรีประกันเครื่องเกียร์1ปี 10,000 โลนะคะพี่ๆจ๋าใครอยากได้อย่าลืมติดต่อมาหาแนนนะ ส่วนเกียร์นะคะเป็นเกียร์ CVT นะคะ7 speed นะ ตัวนี้นะคะมือเบรกมือนะคะได้เป็นแบบเบรกมือแบบยกนะคะแล้วก็ในส่วนของ ตรงกลางตัวนี้นะคะมีที่เก็บของให้ด้วยนะแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ นี่ที่บังแดด กระจกครบๆเลยสำหรับคันนี้ไฟนะคะติดปกติเลยนะคะมีให้แบบครบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไปดูราคาดีกว่านะ คันนี้นะคะได้เป็น Toyota Yaris นะ 1.2 Sport ปี 2021 นะคะเลขไมล์ 32,000 โลก็อย่างที่พี่ๆเห็นกันเลยนี่ตรงนี้นะ 32,000 โลราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะใครสนใจคันนี้นะคะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้จัดไฟแนนซ์เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 แล้วกันนะคะพี่ๆจ๋าผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะคะใครสนใจตอนนี้นะมีดอกเบี้ยโปรพิเศษเลย 2.39 พี่ๆจ๋า4 ปีนะขอเป็นระยะสั้นนิดนึงจะได้ดอกเบี้ยต่ำเลยหรือว่าใครที่อยากได้ระยะยาวเนี่ยดอกเบี้ยพิเศษมีให้เช่นกัน 4 นิดๆเองพี่ๆจ๋าใครสนใจนะอย่าลืมนะคะติดต่อมาหาแนนได้เลย 0929714647 นะแต่ใดๆก็แล้วแต่นะคะข้างในนี้ ถ้าเครื่องไม่ดี เนาะมันก็ไม่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะว่าเคยเปลี่ยนเครื่องมาไหมทำอะไรกับเครื่องมาหรือเปล่าเนี่ยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องกันเลยค่ะโอเคค่ะพี่ๆจ๋ามาดูกันต่อนะคะที่ห้องเครื่องนะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องแท้เครื่องเดิมโตโยต้าแน่นอนนะคะไม่มีการเปลี่ยนเครื่องและติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องแท้โตโยต้าเลยนะคะฝากระโปรงนะคะได้เป็นฝากระโปรงเดิมโลโก้โตโยต้าอยู่เด่นชัดนะคะและสำหรับคันนี้นะคะมีแผ่นกันร้อนมาให้แล้วในตัวนะคะ ในส่วนของรูปทรงวงรีต่างๆนะคะอยู่เป็นรูปเป็นทรงรูระบายอากาศอยู่ครบเลยนะคะสำหรับฉลากนะคะมีให้แบบครบๆแน่นอนนะคะพี่ๆจ๋าไม่เคยทำสีแน่นอนสีเดิมนะคะพี่ๆสีฟ้าสดใสเลยนะหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดไม่มีรอยขันประแจใดๆทั้งสิ้นส่วนเม็ดอาร์คนะคะเรียงสวยแบบนี้นะ ตรงนี้นะเป็นหัวน็อตที่เบ้าโช้คนะคะพี่ๆจ๋ายางหัวน็อตต่างๆอยู่ครบนะคะเม็ดอาร์คแบนเรียบสวยงามมากๆนะคะเรียงสวยแบบนี้เลย ในส่วนของหัวน็อตที่ แก้มขวาเนี่ยค่ะอยู่แบบครบๆไม่เคยขยับไม่เคยถอดแบบนี้นะกรอบไฟพลาสติกต่างๆ ไม่มีแตกหักนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะคะพี่ๆจ๋าเพียงพอต่อการใช้งานนะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเพราะว่าเป็นอีโคคาร์นะคะสำหรับที่หัวน็อตนะคะไม่มีขยับไม่มีถอดเช่นกันนะคะหัวน็อตฝากระโปรงทั้งสองข้างเลยนะแล้วก็ ข้างซ้ายนะคะนี่เม็ดอาร์คเรียงสวยแบบนี้เลยตัวเบ้าโช้คที่ด้านซ้ายนะกรอบไฟพลาสติกต่างๆนะคะพี่ๆจ๋าไม่มีแตกหักแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Yaris 1.2 Sport นะคะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูพี่ๆจ๋าคันนี้ได้รถปี 2021 นะคันนี้อยู่ในราคา 399,000 นะคะใครสนใจนะคะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้จัดไฟแนนซ์นะคะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะพี่ๆจ๋าสามารถทักแชทมาหาแนนได้เลย 0929714647 นะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะคะดูว่า add ไลน์ไว้ให้นะเดี๋ยวแนนทิ้งรายละเอียดการ add ไลน์ไว้ให้เลยนะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆจ๋าส่วนข้อมูลนะคะหรือว่า เสียงรบกวนต่างๆนะคะรบกวนพี่ๆเนี่ยแนนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้แนนด้วยนะคะเดี๋ยววันอื่นเรามาเจอกันใหม่นะคะวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณพี่ๆมากๆเลยที่ติดตามรับชมนะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ